สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับ มาเจอกันอีกแล้วในเรื่องของความอร่อย ผมได้ข่าวถึงความอร่อยของเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเรืออาซาครับ ได้ข่าวว่ามีเมนูเนื้อวากิวด้วยครับ หมูก็มีและอื่นๆอีกมากมาย ร้านเขาอยู่ตรงนี้ฮะ ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าหรือกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ฮะ อยากให้ตามรอยมาชิมได้นะบัดเน่า อย่ารอช้าอยู่เลย ตามผมมาเลยนะครับ คุณผู้ชมครับเรามาเริ่มกันที่เส้นเล็กน้ำตกหมู เขายังมีเส้นใหญ่หมี่ขาวบะหมี่และมาม่าครับ เหนียวนุ่มกำลังดี อยากให้ตามรอยมาชิมกันหลายๆที <laughs> หมูชิ้นเป็นหมูหมักที่อบอวลด้วยน้ำซุปที่เป็นน้ำตกสมุนไพร ลูกชิ้นหมูและตับหมูหมัก น้ำตกสมุนไพรเข้มข้นอร่อยครับ เนื้อก็มีครับ อันนี้จะเป็นเส้นเล็กน้ำตกเนื้อ เป็นเมนูโปรดของคนรักเนื้อที่ไม่อยากให้คนรักเนื้อเนี่ยพลาดโดยประการทั้งปวงเลยครับ <laughs> เนื้อนุ่มกำลังดีอบอวลด้วยน้ำตกสมุนไพร อร่อยเลยครับ <laughs> เขาใช้เนื้อน่องลาย เมนูต่างๆที่เห็นนี้ไม่ใส่กัญชานะครับ จะสั่งผ่านทางไลน์แมนหรือแกร็บก็สะดวกดีครับ แล้วก็ไม่อยากให้พลาดกับเมนูบะหมี่งาดำเนื้อวากิว ว้าว เส้นจะเหนียวนุ่มหอมกลิ่นงาดำครับ <laughs> เมนูนี้ก็มีทั้งแบบน้ำและแห้งตามใจชอบเลยครับ เส้นบะหมี่งาดำอบอวลไปด้วยน้ำตก ซึ่งในน้ำตกนี้ก็จะมีพริกเผาเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยครับ ท่านใดที่ชอบทานเนื้ออยากให้ลองตามรอยมาชิมครับ รับรองว่าท่านจะติดอกติดใจแน่นอนครับ <laughs> ว้าว สุดยอดเลย น้ำซุปมีน้ำพริกเผาเป็นส่วนประกอบสำคัญเลยครับ ชามนี้ชามนี้ชามนี้ครับ สีสันน่าทานมาก เป็นเมนูบะหมี่ต้มยำน้ำข้นเลยครับ เครื่องต้มยำก็เข้มข้นมากครับ ไม่ต้องปรุงเลย เส้นบะหมี่ข้าวเหนียวนุ่มครับ อบอวลไปด้วยต้มยำเข้มข้น ว้าว หมูแดงแผ่นใหญ่บางๆ นุ่มอร่อยครับ ไส้ครับซึ่งทุกอนูเต็มไปด้วยเครื่องต้มยำเข้มข้น และนี่ก็จะเป็นลูกชิ้นหมู ยังมีวัตถุดิบอื่นๆ และก็หมูสับที่อยู่เต็มชามเลยครับ <laughs> ทุกเมนูอร่อยแบบไม่ต้องปรุงครับ ร้านก็เปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หยุดทุกวันจันทร์ และที่สำคัญยังมีท็อปปิ้งที่เป็นเกี๊ยวกรอบ ผมนำมาโรยเต็มชามเลยครับ <laughs> จากนั้นก็คลุกเคล้าให้อบอวลไปด้วยเครื่องต้มยำที่เข้มข้น แล้วตักเข้าปากเสียงเคี้ยวดังกรอบ <laughs> คุณผู้ชมครับเรามาทานแบบแห้งกันบ้าง อันนี้จะเป็นบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบแห้ง เส้นบะหมี่เนี่ยหอมหอมเคี้ยวนุ่มละมุนเลยครับ <laughs> หมูแดงร้านนี้ครับ แผ่นโตหั่นมาบางๆ หมูกรอบหนังกรอบเนื้อแน่นนุ่ม และตามมาด้วยเกี๊ยวหมูครับ ผมโรยท็อปปิ้งเพิ่มอีกนิดหน่อย อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวครับ ยิ่งอร่อยเลย <laughs> ร้านเปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หยุดทุกวันจันทร์นะครับ วัตถุดิบเขาหุ้มมาสะอาดสะอ้านดีครับ ยังมีเมนูอื่นอีกเยอะครับ ขอแนะนำเนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่วหมักเครื่องถึงเนื้อ เนื้อแน่นเคี้ยวนุ่มเลย น้ำจิ้มแจ่วเข้มข้นจัดจ้านตามสูตรพิเศษของทางร้านครับ และนี่หมูสะเต๊ะเป็นเมนูโปรดของใครบ้างครับ <laughs> เนื้อแน่นเด้งครับ ตามรอยมาชิมได้นะครับ อยู่ถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ มาดูเครื่องดื่มบ้างครับ ชาดำเย็น กระเจี๊ยบโอเลี้ยง เก๊กฮวย ตะไคร้ใบเตย ชาไทย อันนี้ชาไทยครับ ทุกเมนูทางร้านก็ต้มเองทำเอง ทางร้านเขายังมีเมนูอื่นอีกเยอะครับ ที่นำมาถ่ายทำรีวิวนี้แค่บางส่วนเท่านั้นเอง และก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกเมนูไม่มีกัญชาไม่ใส่กัญชาไม่เติมกัญชาครับ หมูเนื้อวากิวออสเตรเลียและอื่นๆอีกเยอะครับ อาหารทานเล่นอาหารจานเดียวก็มีครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือพรีเมียมเลยล่ะ แต่ราคาย่อมเยา ชั้นบนยังมีเบเกอรี่โฮมเมดครับ อาหารในร้านไม่มีส่วนผสมของกัญชานะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ Facebook ก๋วยเตี๋ยวเรืออาซา มาดู location ครับ อยู่ริมถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าหรือกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ จุดสังเกตครับ ปากทางเข้าเป็นร้านอินแก้วเบเกอรี่ และต้นไม้เขียวๆนั้นไว้เป็นมุมถ่ายรูป ถัดมาเป็นลานจอดรถและที่นั่งทานอาหาร มีทั้งห้องแอร์และ open air ครับ ด้านหลังยังมีลานจอดรถและประตูทางออกครับ ดูแผนที่ร้านชัดๆ หรือจะเปิด Google Map ก็หาง่ายครับ โทรเลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ห้า หก สี่ ห้า หก และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก สาม หก สี่ ห้า หก นะครับ อร่อยอย่างนี้อยากให้ลองตามรอยมาชิมจริงๆ <laughs> ขอบพระคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ